อวตังสกสูตร ตอนที่ เจ็ดสิบหก ณ หทัยแห่งมหากรุณา สุธนกุมาร เข้าเฝ้าพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่าน ร่วมเดินทางสู่จุดหมายที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง ณ หทัยแห่งมหากรุณา สุธนกุมาร เข้าเฝ้าพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ เพื่อทำความเข้าใจในหัวใจ หรือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนมรรคาแห่งพระโพธิสัตว์ทั้งปวง สุธนกุมาร หลังจากที่ได้กราบลาคฤหบดีเวทิละแล้ว ก็ได้ออกเดินทางมุ่งลงสู่ทิศใต้ต่อไป ด้วยจิตที่มั่นคงและเปี่ยมด้วยศรัทธา เขาได้ปีนป่ายขึ้นไปบน ภูเขาโปตาละกะ อันเป็นทิพยสถานที่ปกคลุมไปด้วยป่าไม้อันงดงาม ลำธารที่ใสสะอาด และดอกไม้อันหอมหวน บรรยากาศทั้งหมด อบอวลไปด้วยพลังแห่งความสงบและเมตตา ณ ที่นั้น บนลานหินแก้วไพฑูรย์ เขาได้พบกับพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ กัลยาณมิตรท่านที่ ยี่สิบเจ็ด พระองค์ประทับนั่งขัดสมาธิ แวดล้อมไปด้วยเหล่าพระโพธิสัตว์จากทิศทั้งสิบ พระวรกายของพระองค์ เปล่งประกายรัศมีแห่งความกรุณา ที่เยือกเย็นและปลอบประโลม ดุจดั่งแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ พระเนตรของพระองค์ ทอดมองลงมาอย่างโลกด้วยความรักและความห่วงใยอันไร้ขีดจำกัด สุธนะ เมื่อได้เห็นพระองค์ ก็บังเกิดความปีติยินดีอย่างท่วมท้น จนน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาก้มลงกราบแทบเบื้องพระบาท ด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่แผ่ไพศาล แล้วกล่าวแนะนำตนเอง พร้อมทั้งเล่าถึงการเดินทางที่ผ่านมา และได้ทูลถามคำถามเดิม พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ได้ทอดพระเนตรสุธนะ ด้วยสายพระเนตรอันเปี่ยมด้วยความเมตตา แล้วจึงได้มอบบทเรียนที่ ยี่สิบเจ็ด ให้แก่เขา พระองค์ได้สอนถึงหัวใจแห่งมหากรุณา อันเป็นจริยาวัตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระโพธิสัตว์ พระองค์ได้ตรัสว่า ดูก่อนกุลบุตร สาธุที่เธอได้ตั้งมั่นในโพธิจิต เพื่อแสวงหาหนทางแห่งการโปรดสัตว์ เรารู้แจ้งในประตูแห่งการหลุดพ้น ด้วยมหาปณิธานแห่งมหากรุณา หน้าที่ของเรา คือการสดับฟังซึ่งเสียงร้องไห้ และเสียงคร่ำครวญของสรรพสัตว์ ผู้กำลังทนทุกข์อยู่ในสังสารวัฏ และตอบสนองต่อเสียงร้องขอนั้น ด้วยการสำแดงกายไปช่วยเหลือในทันที บทเรียนที่สุธนะได้รับจากกัลยาณมิตรท่านที่ ยี่สิบเจ็ด คือการเข้าถึงแก่นแท้ของการเป็นพระโพธิสัตว์ มหากรุณาคือเครื่องยนต์ พระองค์ได้ทรงแสดงให้เห็นว่า มหากรุณามิใช่เป็นเพียงคุณธรรมข้อหนึ่ง หากแต่เป็นพลังขับเคลื่อน หรือเชื้อเพลิง ที่ทำให้พระโพธิสัตว์ สามารถบำเพ็ญบารมีอันยากยิ่ง และเผชิญกับความยากลำบาก ได้ตลอดระยะเวลาสามอสงไขยกัลป์ โดยไม่ย่อท้อ การสดับฟังคือการปฏิบัติ นามของพระองค์อวโลกิเตศวรแปลว่า ผู้ทอดพระเนตรลงมา ด้วยความกรุณา ซึ่งสะท้อนถึงการรับรู้ถึงความทุกข์ของสรรพสัตว์ การปฏิบัติที่สำคัญที่สุดของพระองค์ จึงมิใช่การพูด หากแต่เป็นการฟัง การเปิดหัวใจเพื่อรับฟังเสียงคร่ำครวญของโลก ด้วยความใส่ใจและไม่ตัดสิน การตอบสนองที่ไร้เงื่อนไข เมื่อได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแล้ว พระองค์ย่อมตอบสนองในทันที และในทุกรูปแบบที่จำเป็น พระองค์สามารถสำแดงพระวรกายเป็นมนุษย์ เทวดา สัตว์เดรัจฉาน หรือแม้แต่สะพานและเรือ เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากพยันตราย นี่คือการแสดงออกซึ่งอุบายโกศล ที่เกิดจากมหากรุณาเป็นที่ตั้ง แต่แล้ว หลังจากที่ได้แสดงธรรมจบ พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ก็ได้ตรัสแก่สุธนะว่า ดูก่อนกุลบุตร เธอจงสรรเสริญในมหากรุณาเถิด ความรู้ของเรานั้นมีอยู่เพียงเท่านี้ เรารู้แจ้งในมรรคาแห่งมหากรุณา แต่เรายังมิอาจหยั่งรู้ได้ถึง จริยาวัตรของมหาโพธิสัตว์ ผู้เป็นสหายร่วมเดินทางกับเรา ผู้ที่ได้ดำเนินไปบนหนทางนี้ เคียงข้างเรามาโดยตลอด ณที่แห่งนี้ จะมีพระโพธิสัตว์อีกพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า อนัญญคามิน เธอจงไปทูลถามพระองค์เถิด พระองค์จะทรงชี้แนะหนทางที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นให้แก่เธอ แล้วแล้ว สุธนกุมาร ก็ได้กราบลาพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ ด้วยหัวใจที่บัดนี้ได้ชุ่มโชกไปด้วยน้ำอมฤตแห่งมหากรุณา จิตของเขาได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว กับความปรารถนาที่จะปลดเปลื้องสรรพสัตว์ ให้พ้นจากความทุกข์ บัดนี้ เขากำลังจะไปพบกับพระโพธิสัตว์อีกพระองค์หนึ่ง ณทิพยสถานแห่งนี้ต่อไป ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเรา จะยังอยู่ที่ภูเขาโปตาละกะ เพื่อไปเข้าเฝ้าพระอนัญญคามินโพธิสัตว์ กัลยาณมิตรท่านที่ ยี่สิบแปด และค้นหาว่า จริยาวัตรที่ดำเนินไปอย่างไม่ติดขัด และไม่หยุดยั้งนั้น มีลักษณะเป็นอย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร